อุตสาหกรรมก้าวไกลอ่างใหญ่อูน้ำหวานช่ำสับปะรดงดงามประเพณี พันยามพาราศรัทธาหลวงพ่อโพโพโพ อุตสาหกรรมก้าวไกลอ่างใหญ่อูน้ำหวานช่ำสับปะรดงดงามประเพณี พันดียางพาราศรัทธาหลวงพ่อโพโพ
วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสิรินิภา สิงหเลิศ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอปลวกแดง ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมี นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสิรินิภา สิงหเลิศ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอปลวกแดง เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอปลวกแดง ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และอื่น ๆ เข้าร่วมประชุม ณ หอประชุมอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสิรินิภา สิงหเลิศ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอปลวกแดง เข้าร่วมการประชุมการลงนามในประกาศอำเภอปลวกแดง เรื่องมาตรการการปราบปราม ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอปลวกแดง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการอำเภอปลวกแดง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมปลวกแดงสามัคคี ชั้น สอง ที่ว่าการอำเภอปลวกแดง วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครู บุคลากรสกร ระดับอำเภอปลวกแดง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะ การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางการศึกษาให้ก้าวทันเทคโนโลยี เอ ไอ ณ โรงแรมซันทารา เวลเนส รีสอร์ท จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสิรินิภา สิงหเลิศ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอปลวกแดง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดง โดยมีนายสกล กรกฎ นายอำเภอปลวกแดง เป็นประธาน ณ บริเวณริมคลองปลวกแดง ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสิรินิภา สิงหเลิศ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอปลวกแดง มอบหมายให้นางสาวกุสุมา จันทรภา ครูกศน ตำบลหนองไร่ ร่วมโครงการนายอำเภอนัดเจอแต่งผ้าไทยไปวัด ณ วัดคลองน้ำดำ หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองไร่ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูสกร ระดับอำเภอปลวกแดง เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง และสถานศึกษาในสังกัด โดยมีดอกเตอร์กัญจโชติ สหพัฒนาสมบัติ ผู้อำนวยการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมภูธาราฟ้า โรงแรมโต๊ะไม้รีสอร์ท อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครู บุคลากรสกร ระดับอำเภอปลวกแดง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะ การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน รุ่นที่ สอง ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางการศึกษาให้ก้าวทันเทคโนโลยี เอ ไอ ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน ตำบลแม่น้ำคู ตำบลหนองไร่ และตำบลละหาร เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนหมู่บ้านพระมหาชนกเพื่อยกระดับสู่หมู่บ้านพระมหาชนกต้นแบบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ หนึ่ง ณ อ่างเก็บน้ำดอกกราย อำเภอปลวกแดง วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวณัฐนันท์ ภูตานุ ครูกศน ตำบลตาสิทธิ์และนางสาว จารุวรรณ นิลพัฒน์ ครูกศน ตำบลมาบยางพร เป็นวิทยากรทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ ในโครงการส่งเสริมกิจกรรมผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลตาสิทธิ์
อุตสาหกรรมก้าวไกลอ่างใหญ่อูน้ำหวานช่ำสับปะรดงดงามประเพณี ทะเนยาม